บ่หัก
ฮักดอก
มันคือการ <laughs> นี่เนาะ
คันฮักกับ
เห็นเพิ่นหาบอยู่ได้บ่บุญ
คัน
เห็นทั้งอัน
หลายผู้หลายคนหาบเนาะบ่ฮัก
แม่น
แม่
บ่หัก
บ่บุญมาหาบนี่ฮักก็คือว่า
หักเลย
ดวงซวยของ
ได้หน่วยใหม่ได้ขู่นี่
ดวงซวยของบ่าวบุญพี่น้องเอ้ย เบิ่งซะเนาะ
แม่ ลอกเบิ่งบ่บุญ
ดีกว่านั้นลูก
อ้า
โอ้ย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 บ่บุญ
อ้า
เออ อาบก็ได้ได้นี่เนาะ
แม่นอาบได้ กะ
จะอาบอยู่นี่บ่
บางมื้อก็อาบอยู่นี่หิวไปอาบอยู่เทิงหั่นบางมื้อก็หาบมาหลายก็อาบ
เออขอน้ำขอน้ำนี่เด้อ นั่งเลย รถพักให้ไม่พุ่งอีกแล้วพอได้กิน ซอยพุ่งก่อนไปน้องไอ้บาดเพิ่นเป็นหมากออกคนแล้วพอได้มาขอกินเนี่ยเพิ่น ตาเพิ่นกะ
ประตูประต่างค่ะเพเบิดแล้วแหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้พวก
น้องแม่นน้องเอ็ดดี้กะหมุนเขาทางนี้เวลาไม่อัดประตูกะ
มุนเขานี่เลยโอ้ยไม่ตุยอยู่นะพวกคือกัน
โดย
นี่ <laughs> โอ้ โอ้ยสิอยู่ได้ฮอดไสนี่เนาะ
แม่นก็ว่าอยากมากใหม่บ่บุญ
นี่
ถ้าว่าอยู่ดีมีแฮงเกิดลูกวิทย์แบบ ยามแรกนะอยาก ให้เพิ่นมากยับขึ้นไปเทิง
มาเนาะถ้าร้านเกิด
โดย
ร้านยังบ่เกิดเทื่อจนมอดกินแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นมอดกิน
บ่ว่าแต่มอดกินปวกก็ขึ้น
บัวก็ขึ้น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ ใช้แน่นเพิ่นเนาะปวกขึ้น นี่ เอาเปิดภาพมากกับพี่น้องเลยเนาะ
โอ้ยจิก
พบพ่อแม่ปุ้งเนาะมาหาบน้ำหาบในบ่
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเนาะหรือว่าเพิ่นมาเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย
สบายดีเพิ่น
สบายดี
โดยเอากราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสู่คน
สบายดี
เออเอา เฮ็ดหยังนี่นะมาหาบน้ำ
อาบ
เอ้า
แม่น
หัวไปเลย
มีหยังอันนี่
กูก็หัว
คู่เหี่ยวก็เป็นบัดนี้
กูเหี่ยว
แม่น
เอา
แล้ว
โอ้บลม
เอาหยังอัดน่ะ
ก็จะเอาใหม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยคู่กับหัวเนาะมาตักน้ำดิ โอ
โดย้
ยพี่น้องก็ยังมาตักน้ำดู คือว่าแล้วบ่ต้องบ่ตักก็จักไปสิตักให้เนาะ
แม่น
เอาน้ำมาใส่บ่
แม่นเอาน้ำมาใส่
เออพ่อบ่ซ้ำนี่
โดยพอเลย
เอาอีกเป็นหยัง
หาไปได้บ่บุญ
มาขอยสิหาบให้ตักขึ้นมาอีก
โดยสิหา
ขอยสิหาบมาส่ง เออเพิ่นหาบบ่ได้ดอกพี่น้องนะ
จัดหนักจัดเต็มหมดนะ
เอาเต็มถังสีโลดเด้อ
เอาจังซั่นบ่เอาจังซั่นบ่
<laughs> สบายดีไอ้มีอีกเด้อ
เลยสบายดี
โดย พี่น้องเอ้ย เราเพิ่นมาตักน้ำตักในมานี่ ทำไมปรุงเพิ่นกะฮึบฮึบโอ้ยังไงเพิ่นดึงอยู่อ้าวถือไอ้เมฆถือกล้องเขาเนี่ย
โดย
จ้ะพี่น้องเอ้ยเอาอีหล่าเอานมมาบ่าวซื้อนมมาฝาก
ถูญาแล้วลูก
จ้าขอบใจ เออขอบใจ
เฮ็ดดี
ใจ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
เนาะไป ไปมันบุรุษฟุตบอลนี่
ไม่จับมันๆได้บ่บุญ
โอ้หนักเลยเนาะไอ้เมฆ
แม่น
อืม อันนี้ก็ดึงขึ้นมาได้เนาะ นะของไพ่อันนี้
อันนี้จะได้
ของกลางบ่ ของกลาง
บ่าวผัดเพิ่น
ของบ่พัดเพิ่นบ่
แม่น
จังหน่อยแม่น้องมวยมาตั้งอีกเพราะว่าแม่น้องมวยก็เห็นทางน้ำกับเบิดคือกัน
มาจ้ะขอบใจลาอีมีอีกเนาะ
โดย
โดยที่จับเป็นมือกล้องให้พี่น้องเลย โดยไปซะไปปุ้ง เอาเลยไหม
ยอมเลยบ่บุญเลย
ยอดแล้ววะมาซะรบกวนจับกล้องให้ในแป๊บหนึ่งพี่น้องเนาะ
ให้เบาบุญหามน้ำให้ดิบัด
หอนบ่ฮักบ่ไม่คานเนี่ย โอ้ไม่คานบ่ฮักบ่
บ่ฮัก
มันคือการ นี่เนาะ
มันหักกับ
เห็นเพิ่นหาบอยู่ได้บ่บุญ เห็นทางอัน
หลายผู้หลายคนหาบเนาะบ่ฮัก
แม่นบ่ฮัก
บ่มาหาบนี่ฮักก็คือว่า
ฮัก ได้หน่วยใหม่ได้คู่นี่
ดวงซวยของบ่าวบุญพี่น้องเอ้ย เบิ่งซะเนาะ
ลองเบิ่งบ่บุญ
ดีกว่านั้นลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่บุญ
ระวังได้ แกกๆได้จังได๋ฮะ
ต้องแอร์ออนเนาะจึงได้เนาะ
แม่น
แม่น
ต้องลุ้นกับแม่คานในตอนนี้
อ๋อ เดี๋ยวไม่คานถ้าว่าลูกมากเลยคานน้องขอยแท้ น้องเอ้ย
ขอให้งามขอให้ยังหิวได้
อุ้ย
พอเจ้าหิวได้บ่ โอ้ อ๋อมักเกิดได้พี่น้องเอ้ย ใช้ทองใช้
เข้าไปในห้องครัวเลยบ่บุญ
ครัวบ่
แม่น
ใส่ปุ่มก่อน
ค่อยๆเด้อบ่บุญเด้อยันเฮือนครัวบ่มั่นใจปานใด
นี่บ่
โดย
จะป้อเงินครัวกันเนาะคู่กับเหี่ยวสุดทางคู่ก็ได้
แม่น วางลงเลยบัดนี้วางลง
อึ๊บโอ้โต คะแนนแต่เป็นคานอ่อนเนาะ
โดย
โอ้ใช้ทองไงปะ
เต็มเต็มเลยทางนะ
ปลาเป็นทางเลยปะ
แม่นปลาไว้คาทาง
ปลาเป็นนอกนี่ปะ
โดย
ยามแลง ได้หยังกินแลงมื้อนี้นะ
ได้ทั้งแด่บ่าวจันได้ปิ้งไก่
เออ เจ้าปิ้งไก่มาให้
โดย
ผักเลี้ยงฮดแล้วบ่
ยัง กำลังว่าสิ
เอาทอกมันบ่วัดคู่บ่ได้เนาะ
โดยกะสิอันเคี่ยนตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ไปหดผัก
เออ โอ้ โต โต โต
โอ้ย เซแล้ว
เซเลยพี่น้องครับ ครับ บาดเดียวก็ เอา บ่มีบัวบ่
บ่มีเลย
อ๋อ บัวหดผักบ่มีบ่
โดย
เออ
ใส่อันนี้ละเจาะอันนี้ก็บ่อยากให้น้ำมันแห้ง
<laughs> ใช่ฮะ โอ้ย พี่น้องบัวเพิ่นเนาะ
แม่น ว่า
เป็นกล่องขนมดอกมาจอเอาเอง ไผเฮ็ดให้นี่
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองอีก แม่น โอ้ย ความคิดเพิ่นคักอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะ เออ มาเด้ มาเบิ่งกันพี่น้องเลย เออ <laughs> เนาะ คักอยู่ได้ซะ อันน่ะกกยำหมักแตงบ่
กกหมากอื้อ
หมากอื้อ หรือว่าฟักทองพี่น้องเลย เนาะ ชีวิตประจำวันตกค่อยค่ำลงแลงมากะเนาะ หดผักหาบน้ำพี่น้องเอ้ย โธ่ จักเที่ยวละหาบน้ำมื้อนี้นะ
สี่เที่ยว หาทางบ่บุญหา
<laughs> โธ่ นี่เนาะ มาก็ยังบ่ได้แตกคือเก่าอยู่ แม่ปุ้งก็เนาะ พี่น้องเอ้ย หากเบิ่งสมัยหนึ่งกับตอนเจ้าไปเกี่ยวข้าวหน้าบุญคือบ่ได้คิดว่าจะท้องได้
โดย
เออ มันแบบคือแบบเสื่องท้องเนาะ
แบบมัน พี่น้อง คนตัวใหญ่แน่
แล้วคนตัวใหญ่เนาะ ก็เลยเบิ่งอันนี้พี่น้องแบบกลมกลืนกันไปเนาะ หมดเลย
จะซื้อใส่ขาบ่
ห้ามหดแห้งเลยค่ะ
จะหดแห้ง หดแห้งก็ล่มแล้ว
เออ บ่ หดซอยแม่เด้อ เออ พี่น้องเอ้ย
ของไปล้างถ้วยล้างบวง แบบน้ำหดผักเขาก็ไปเอาทางน้ำหนอง
อ๋อ หดผักไปอยู่พุ่น
โดย
หิ้วขึ้นมาคือเก่า
แม่น
โอ้ย มาสาย มาสาย มาเบิ่งสิซอยอีกพี่น้องเอ้ย มีหิ้วนั่นนะครับ อยากให้มันออกง่ายบ่
โดย ให้ออกง่าย
<laughs> มาสายมา เป็นมือกล้องให้อีกพี่น้องเลย ซอยแม่ปุ้งก่อนมื้อนี้เนาะ แล้วเทื่อเอาอยู่นี่นะเนาะ หดผักกันเนาะ
แม่น เอาอยู่นี่ เพราะว่า
สวยเนาะ
เพราะว่าน้ำอันนั้นกะเพิ่นสะอาดแน่ กะไว้ใช้แน่ กะไกลแน่บ่บุญ
ล่มบ่ โอ้ บ่ล่มเนาะ
บ่ล่ม
เออ อาบก็ได้เด้นี่เนาะ
แม่น อาบได้
กะอาบอยู่นี่บ่
บางมื้อก็อาบอยู่นี่ หิ้วไปอาบอยู่เทิงหั่น บางมื้อก็หาบมาหลายก็อาบ
เออ ขอน้ำขอในนี่เด้อ นั่งเลย รดผักให้แม่ปุ้งนี่แล้ว พอได้กิน พอได้ใส่จุ ใส่แจ่ว ใส่จุเนาะ เอ็ดดี้ รอยเอ็ดดี้กับใหญ่มาซอยเพิ่นแหล้วนี่เนาะ ใหญ่ไว้เอ็ดดี้เด้อ
โดย
ได้เลย
ใส่น้องเกิด อันนี้ว่าสิเอาฝุ่นมาใส่อีกอยู่
เออ อันนี้ผักหอมยังเกาะ
อันนี้หอมป้อมกับหอมเป
หอมเปเนาะ
โดย บัวแบบใหม่บ่บุญ แต่คักอยู่เด้
แบบทันสมัยเนาะ จวกจากอะไรพี่น้องเลย ผู้เป็นไง
<laughs>
ผักบัวน้อยบ่นี่
แม่น
นี่ผักขาวเนาะ อยู่ในหน้าของปลูกกันผักบัว ปลูกถ้าเวียดนามพอได้ต้องคอยนะ ถ้าเวียดนามพอได้ แม่เจ้าเองบ่นี่
มีแบะสองโต
แม่เจ้าวะ
โดย
เออ
แบะสองแม่ลูก แบะสองโต
บ่ได้
บ่พอ
ยังพวกนี้เนาะ พี่น้อง
ปกติหดเบิดนี่กะสามสี่คุผู้ใดบ่บุญเอ้ย
เนาะ
แม่น
บ่ได้ใช้เบ็ดบ่
พวกอยู่นะ เพิ่นใส่อยู่ แต่เพิ่นเมื่อแล้วก็บ่ได้ใส่
เป็นน้ำกระบอกน้ำยำอ้อยแน่ๆ พี่น้องเลยเนาะ
โดย
เอาตักเขาหดผักหดหญ้าเนี่ยกระบอกน้ำแน่พี่น้องเลย ผักบัวเป็นหมากเนาะ
แม่ มันบ่อยากงาม
เป็นหมากครับ
กะเด็กน้อยเพิ่นก็ลงกินแน่
ปึ๊บ เป็นย่านมื่นแท้เจ้านี่เนาะ พี่น้องเอ้ย
คอยเฮ็ด
โอ้ย บ่ได้ภาพแล้ว ซอยปุ้งก่อนพี่น้องเอ้ย บาดเพิ่นเป็นหมากออกผลแล้ว พอได้มาขอกินนำเพิ่น ประมาณนี้ว่าหดอะ
โดย
บวมน้ำมาหดหลายจ้ะ
แต่ว่าหดแถวผักหอมสิหดสิหลายๆ แน่
หอมมาปลายบ่
โดย
ผักบัวนะเนาะ
ผักบัว คือสิขึ้นงามแล้วบ่บุญเด้อ ปานนี้บ่บุญมาหดผักซอย
ถูกออกมาคนรกๆเด้อ คนได้ค้าได้ขายผู้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ใส่ไปสิบ่ขายยังขนาดนี้
แต่ทางโน้นน่ะสิปลูกหมากเพชรเด้บ่บุญ
บ่ มี
แม่น เด็กกำลังเบี้ยเด้บ่บุญ
เออ เบี้ย
กำลังกล้า กำลังขึ้นหมากเพชรหน่วยงามๆใหญ่ๆ ก็เลยแบบจงเพิ่นแถวโน้น เพราะว่าแถวนี้มันเป็นน้ำไหล ยามฝนตกเลยมันเป็นหนองน้ำว่าซั่นซะหม่องนี้นะ
บวมน้ำเนาะ
แม่น ก็เลยอยากปลูกหมากเพชรแถวเทิง
เอาปล่อยไปพู้นแล้วเนาะ ขุดคันไถนาตัวนั้นออกไปเนาะ
แม่น เพิ่นไหลไปเลยนะ ไหล อันนี้นะบ่ถ้าขุดไหลลงไปเลย
โดย แซ่บบ่ไอ้ดีน้ำน่ะ <laughs> เคยกินอยู่บ่ ฮะ
เคยอยู่จ้ะ
มันบวมน้ำบ่ พอเนาะ
โดย พอแล้ว
โอเค พี่น้อง มาทันเวลาพอดีเนาะ หาหดซอยแม่ปุ้งพี่น้องเอ้ย พอได้แบ่งเบาให้เวียกงานเพิ่นเนาะ ย่านให้หมอยเพิ่นเฮ็ดหนักหลายหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาเฮ็ดหนักหลายย่านกระทบกระเทือนเนาะ ทั้งเด็กน้อยนะพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อบ่าวบุญเด้อที่หดผักซอย
เลย บ่เป็นหยังเนาะ เออ มื้อหน้า FC เพิ่นย่องพี่น้องเอ้ยเนาะ ย่องแม่ปุ้งอะนะ นั่งซักเครื่องหั้น โอ้ย ว่าปุ้งนั่งเจ็บแท้
โอ้ย
ลุกบ่ยากบ่ เวลาลุก
บ่ยากไปได้ เพราะว่าทางนั้นมันค่อย เพราะว่าเฮาก็นั่งอยู่เทิงแน่
เออ พี่น้องเอ้ย
นั่งได้อยู่ แต่ว่าคันนั่งแบบดินเพียงก็นั่งบ่อยากได้ แต่คันเป็นดินค่อยแบบนั้นเฮานั่งทางเทิง
ไปย่านกิ่งลุ่มลุ่มลงเนี่ย <laughs> เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ะ มาเห็นแบบนี้ก็มีความสุขเนาะ ได้เฮ็ดซอยเพิ่นกับพี่น้องเพิ่นกะเนาะ <laughs> พ่อโทรมาบ่มื้อนี้
ตอนแลงเพิ่น
ตอนแลงเพิ่นเลิกเวียก เพิ่นเข้าเวียกเลิกเวียกจักโมงพ่อเพิ่น
เพิ่นแบบไปตัดกับหมู่ซื่อๆ แบบบ่ได้รับจ้างแบบเป็นวัน แต่ว่าเพิ่นก็เลิกจักโมงก็บ่ได้ถามเพิ่นจักเทื่อ มีแต่ค่ำแล้วเพิ่นจั่งโทรมา
โดย
อีหล่าค่ะ มาขอบใจเพิ่นได้ไหม
อ่ะพี่น้องไอ้ดิพี่
มัน
อ่ะพี่ไว้
บัดเว้านอกนะ เว้าเป็น
บ่ในกล้องเว้าบ่เป็นบ่ เอาไว้
พี่มาขอบใจอีแม่ อีแม่เว้าจังใด อีแม่สอน
ไว้ ขอบใจผู้ใหญ่เด้อ
เฮ็ดจังใด เฮ็ดจังใด เฮ็ดจังใด
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีซื้อขนมมาฝาก
โดย
เท่านี้ โอ้โหเนี่ยว่า
ขอบใจเด้อบ่าวบุญ สาละวัน เอาไว้ เอาไว้
บ่าวบุญได้ไหม
ขอบใจเด้อบ่าวบุญ สาละวัน
เอากะนบพร้อมติ
ขอบใจเด้อบ่าวบุญ สาละวัน
ที่ซื้อนมมาฝาก
ที่ซื้อนมมาฝาก
ขอบใจหลายๆ เด้อ เฮ็ดดีๆ
ขอบใจหลายๆ เด้อ
ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ร่ำรวยเมือหน้าเด้อ
ร่ำรวยบุญหนาเด้อ
โดยเนาะ น้องเอ็ดดี้เป็นคนดีของพ่อของแม่เด้อ ยินบ่ บ่ดื้อเด้อ ยินบ่ พ่อแม่บอกก็ฟังเด้อ ยินบ่
อันนี้ก็ขอมกขอบใจหลายเด้อ บ่าวบุญที่มาเยี่ยมมายามอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
ก็ขอบใจ FC ที่เป็นห่วง ขอบใจหลายๆ ก็ขอบใจบ่าวบุญที่มาเยี่ยมมายามหั้นแหละ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อ โดย ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เดินทางปลอดภัย ไปไสมาไสก็มีคนฮักคนหอมคือเก่าเด้อบ่าวบุญเด้อ
โดย สาธุเนาะ บอกเจ้าเมื่อวานนี่ว่าจะไปเหนือเนาะ โดย ยังบ่ได้ไปอยู่
ยังบ่ได้ไป
พอดีถ้าลุงจันทร์เพิ่นไปซื้อโฮงสี โฮงสีน้อย โฮงสีน้อยแก่ขึ้นไปนำเนาะ ซื้อไว้ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ กะมื้อขึ้นไปวันที่ 12 พุ้นสิขึ้นเอาไป เพราะว่าวันที่ 12 นี่ ทีมงานเฮาสิขึ้นไปเบิดสุคนเลยเนาะ แต่มื้ออื่นกับบ่าวบุญกับบ่าวจันทร์นี่สิขึ้นไปก่อน นอนคืนหนึ่ง
โดย
ขึ้นไปเคสทางบ่าวจันทร์เพิ่นได้มีรับผิดชอบอยู่หั่นนะเนาะ
โดย
ให้มอบเครื่องจักรหยังให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็เลยแวะมาก่อน ยังบ่ได้ขึ้นไปกะเนาะ มาจอบเบิ่งแม่ปุ้งคือเก่า
โดย แต่เมื่อกี้เนี่ยเห็น เอ้า แม่นบ่รถอันบ่าวจันทร์วะ คือว่าเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นสิขึ้นเมือเหนือเนาะ
โดย บ่ได้ขึ้นไปซ้ำ ฟังเบิ่งก่อนมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นขึ้นไปแท้มื้ออื่นนี่เนาะ แต่ว่าบุญมื้อนี้คางานดองแน่เลยบ่ได้ขึ้นไป นึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะว่ามื้อนี้
กินข้าวเย็นคือเก่า
กินข้าวเย็นคือเก่า ยามมื้อแลงมากินข้าวเย็นเนาะ
แม่น
มันข้าวเหลือเนาะ
แม่น ข้าวมันก็อ่อนแน่ ข้าวกินสองแม่ลูก กินบัดมาบ่ได้หลายแน่
โดย พี่น้องเอ้ย บ่ได้ขึ้นมาจักเทื่อ บ่ได้ขึ้นเบิ่งทั้งเฮือนทั้งซานมาจักเทื่อเนาะ
โดย
ขึ้นเบิ่งได้อยู่บ่
ได้อยู่ ก็จะหกหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวไปพากันไปเบิ่งแหน่พี่น้อง ขออนุญาตบัดคำเนาะ
โดย
ขึ้นมาแต่ละเทื่อ โอ้ FC ว่าอยากเห็นทั้งเฮือนแม่ปุ้งเด้ อยู่กันนี่แหละเด้ คือยังคืนคือมืดคืออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มืดแท้มืดบ้าเลยพี่น้องอะ ตอนอยู่บนเช้าเพิ่นกะเนาะ บอกว่าสิอยู่ไฟ ไปน้องเอ็ดดี้ พาบ่าวขึ้นไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเบิ่งหาพี่น้องเอ้ย นี่นะพี่น้อง อยู่แคมป์ป่าแคมป์ดงเนาะ
เครื่องจะไปซักบ่าวบุญเลย
พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนชานเพิ่นกะ
ประตูประต่างกะเພເບິດແລ້ວແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ປວກ.
ແມ່ນ ນ້ອງເອັດດີ້ກະໝຸ່ນເຂົ້າທາງນີ້ ເວລາແມ່ອັດປະຕູກະ
ໝຸ່ນເຂົ້ານີ້ເລີຍ.
ໂດຍ. ອັນນີ້ກະປວກກິນເບິດແລ້ວ ອັນນີ້. ກ່ອນກະມີແຕ່ແມ່ເພິ່ນຢູ່ ແມ່ເພິ່ນຢູ່ ແລ້ວເພິ່ນນອນຜູ້ດຽວຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວບໍ່ມີສຸໃຜຍ່າງໄປຍ່າງມາ ປວກກໍຂຶ້ນຫຼາຍແຖວນີ້.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ປວກເນາະ. ແມ່ນ. ສ່ຳກັບເຮືອນບ່າວບຸນຢູ່ເດີຕອນນັ້ນພີ່ນ້ອງ ເຮືອນພໍ່ແມ່ຕຸ້ຍຢູ່ນະ ປວກຄືກັນ. ນີ້ <laughs> ໂອ້ ໂອ້ຍ ຊິຢູ່ໄດ້ຮອດໃສນີ້ເນາະ.
ແມ່ນກໍວ່າຢາກມ້າງໃໝ່ບ່າວບຸນ.
ນີ້
ຖ້າວ່າຢູ່ດີມີແຮງ ເກີດລູກວິດແບບວ່າຍາມແລກນະ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນມ້າງ ຫຍັບຂຶ້ນໄປເທິງພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ປາໂທ້ ຕົກໃຈ
ຂະໜາດເຄາະຢູ່ໄດ້ບ່າວບຸນເອີຍ.
ພີ່ ຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ ຈີ້ໄກ່ໂພດເນາະ. ນີ້ ປວກເລີຍນີ້.
ເຄາະຢູ່ບ່າວບຸນຫັ້ນ ເຄາະນຳກໍບໍ່ທັນ ມັນດອກແຮງ ເຊົາເຊວ
ດອກແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນນີ້ກໍເຄື່ອງທາງບ່າວພັດເພິ່ນຝາກ.
ເທົ່າໃດເກາະ? ອໍ ນີ້ບໍ່?
ໂຕກອງໄວ້.
ເອີ ເພິ່ນຝາກ
ຕອນເພິ່ນຍ້າຍມາ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາເມືອ ເພິ່ນວ່າເບິ່ງເກາະອອກມາອີກກ່ອນ ເພິ່ນຈຶ່ງຊິເອົາເມືອ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ມາແຕ່ເທື່ອ ບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນມາຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂຶ້ນມາລອງເບິ່ງ ມີແຕ່ປວກ ເຮືອນປວກ
ເຮືອນປວກ.
ເອີຍ ໄປໆ ໃສ່ລົງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັກໜ່ອຍຮັບນ້ຳໜັກບໍ່ໄຫວແລ້ວນີ້ ພຸ້ນຊິລອດເຂົ້າໄປແລ້ວພຸ້ນ ປູຈງພູງຢູ່ເນາະ. ເອີ
ມີແຮງກໍຢາກມ້າງໃໝ່ບ່າວບຸນເອີຍ.
ມ້າງຫາເລືອກເອົາໃໝ່ທີ່ວ່າມັນປວກມັນຍັງອອກເນາະ.
ໂດຍ ເພາະວ່າເສົາອັນນີ້ກໍມັນໂກນເບິດແລ້ວ ຢາກປ່ຽນເສົາໃໝ່ແດ່ ແລ້ວກໍອີກຢ່າງກໍແຖວນີ້ນ້ຳມັນເຊາະບໍ່ໄດ້ບ່າວບຸນ.
ແມ່ນບໍ່? ມັນຢູ່ຕ່ຳເນາະ ຮ່ອງນ້ຳມັນໄດ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຮ່ອງມາແຕ່ພຸ້ນເລີຍ ລົງມານີ້ເລີຍ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນຄວາມລາວຢູ່ແລ້ວນີ້.
ແມ່ນ ກໍເລີຍວ່າບອກຜົວວ່າຢູ່ດີມີແຮງ ຖ້າເກີດລູກວິດແບບແຂງແຮງ ແລ້ວຈັ່ງຊິມ້າງ.
ແຕກບໍ່ລະເສົາກະເນາະ.
ແມ່ນ. ຢາກມ້າງຫຍັບຂຶ້ນໄປຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ
ຢູ່ໝ່ອງໂນນໆແດ່ເນາະ.
ໂດຍ ໃນນີ້ເພິ່ນປຸກຜິດວ່າຊັ້ນຊະ.
ປຸກທາງນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍມັນໄຫຼເລີຍ ເຮືອນນີ້ກໍເຊລົງໄປໜອງພຸ້ນແຫຼະນີ້.
ອັນນີ້ບໍ່ຕຽງຈະຢູ່ນະ?
ໂດຍ ນ້ອງເຮັດໃຫ້ ແຕ່ກໍມອດກິນເບິດເລີຍບ່າວບຸນ. ກໍບອກເພິ່ນຢູ່ ຮັບປະກັນຢູ່ບໍ່ວະ?
ນ້ອງເຮັດຕຽງໃຫ້ ຖ້າແມ່ປຸ້ງ ຖ້າຫຼານອອກມາເນາະ ຖ້າຫຼານເກີດ.
ໂດຍ.
ຫຼານຍັງບໍ່ເກີດເທື່ອ ຈົນມອດກິນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ມອດກິນ
ບໍ່ວ່າແຕ່ມອດກິນ ປວກກໍຂຶ້ນ
ປວກກໍຂຶ້ນ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ ຊາຍແນນເພິ່ນເນາະ ປວກຂຶ້ນ ນີ້. ໂອ້ຍ ບ່ອນຄອດລູກກໍບໍ່ແມ່ນຊິ
ຢ້ານລຸລົງໃສ່ໄຟ
ເນາະ ຢູ່ ຢ້ານລຸລົງໃສ່ໄຟຢູ່ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມື້ນັ້ນກະຕອນໄປກ່ຽວເຂົ້າກໍມາແນມເບິ່ງ ເອົ້າວ່າ ມັນຄືເປັນຮູຈຸງປຸງຈົງປ່ອງຢູ່ບາດນີ້ວ່າ
<laughs>
ຊິຢູ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ວ່າ ເອີ ບັດຮອດມື້ເກີດແລ້ວຈັ່ງລອງເບິ່ງເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ.
ຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ວະ? ໂອ້ຍ ຢ່າວ່າລອງໄດ້ວະ
ຢ່າວ່າລອງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ລອງກັນນີ້ ແມ່ນ ເບິ່ງຄັກແລ້ວ.
ທາງບ່າວນ້ອຍ ທາງອັນນັ້ນເພິ່ນເຮັດໃຫ້.
ໂດຍ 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 ໂທ້
ຫານ້ອງ
ເພິ່ນຈະມາຄຸໃສ່ກອງໄຟເທົ່ານັ້ນແຫຼະອັນນີ້ເນາະ. ເອີ
ແຕ່ວ່າມັນສູງແດ່ ກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນຕັດລົງອີກວ່າ. ມັນສູງ ເພິ່ນກໍວ່າ ເອີ ບັດຮອດມື້ມາແລ້ວເພິ່ນຊິເຮັດໃຫ້ວ່າ.
ໂດຍ ເອົາຊະເນາະ ເພິ່ນພໍ່ເພິ່ນມາ ເອົາ ນັ່ງຢູ່ເບິ່ງເຮືອນລາວກັບເນາະ ມີແຕ່ປວກ
ມີແຕ່ປວກ ຂູດອອກ ຂູດອອກກໍບໍ່ໄຫວແລ້ວ ຂູດອອກກໍກໍ່ຂຶ້ນຄືເກົ່າ ເພາະວ່າປວກ
ມັນມີເຊື້ອ ມີປວກ ມີປວກຢູ່ໃນໄມ້ນະພີ່ນ້ອງ ຍາກຢູ່ເດ້.
ມີແຕ່ຂູດອອກກໍມີແຕ່ອອກແຕ່ຂີ້ດິນ.
ນອກຈາກມ້າງແລ້ວໄປແຊ່ນ້ຳພຸ້ນ.
ແມ່ນ ມ້າງກໍຊິໄດ້ເລັກໆນ້ອຍໆກໍເອົາ ແບບ
ໂດຍ ໂດຍ
ນ້ອຍກວ່າເກົ່າກໍໄຄກວ່າປວກມັນຖະຫຼົ່ມໄປນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນຢູ່. <laughs> ເອົາ ໄປຊະເນາະ ບ່າວບຸນຊິເມືອປະກ່ອນເດ້ ບັດນີ້ເດີ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ບ່າວບຸນເດີ ໂດຍ ເດີນທາງປອດໄພເດີ.
ໂດຍ.
ສຸຂະພາບແຂງແຮງ.
ໂດຍ ໂດຍ <laughs> ຫາເບິ່ງລູກເບິ່ງເຕົ້າຕໍ່ໄປເນາະ. ກະລະມັດລະວັງແດ່ເດີເຈົ້າກະເນາະ. ທ້ອງເລີ່ມໃຫຍ່ເລີ່ມໃກ້ຮອດ ມື້ນີ້ວັນທີ 7 ບໍ່?
ແມ່ນ
7 ເນາະ ວັນທີ 7 7 8 ຍັງອີກ 5 ມື້ເນາະ.
ແມ່ນ ຍັງອີກ 5 ມື້
ອີກ 5 ມື້ ກວດເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍໂທຫາຄືເກົ່າເດີ.
ໂດຍ.
ມື້ມາແຕ່ມື້ອື່ນ ມື້ຮື ມື້ຮື ມື້ຮືພຸ້ນລະຊິເຂົ້າມາຫາ.
ໂດຍ.
ເນາະ ມາຢ້ຽມຢາມເທື່ອໜຶ່ງເດີ.
ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີນ້ອງໄອດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ເບິ່ງແມ່ເດີ ແມ່ເຈັບທ້ອງຫັ້ນແຫຼະ ໄປບອກແມ່ເອື້ອຍໝວຍເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໄປຊະເດີ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເນາະ ມາຢ້ຽມມາຢາມແມ່ປຸ້ງ ສາວນ້ຳຝົນເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງຢູ່ຄືເກົ່າ ລໍອີກຕໍ່ໄປ ເພິ່ນວ່າ ອັບເດດອາການໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າພີ່ນ້ອງເພິ່ນກະໃຫ້ຄວາມສົນໃຈຫຼາຍ ເປັນຫ່ວງແມ່ປຸ້ງ ດີໃຈທີ່ວ່າບຸນມາແວ່ມາຢ້ຽມຢາມເພິ່ນເນາະ. ໂດຍ ເຮົາກໍເບິ່ງກັນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ມາເຫັນເພິ່ນຫາບນ້ຳ ພີ່ນ້ອງ ບ່າວບຸນກໍລອງຫາບ ປ້າ ໜັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບັດນັ້ນເພິ່ນຫາບຊຸມື້ຊຸມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຕ້ອງໃຫ້ເພິ່ນລະມັດລະວັງເອົາແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກັນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ກຳລັງໃຈແມ່ປຸ້ງທັງສາວນ້ຳຝົນຄືເກົ່າເດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ແລະ ຕິດຕາມຕະຫຼອດມາ ເປັນຄວາມໂຊກດີຂອງບ່າວບຸນສາລະວັນຫຼາຍເນາະ FC ເບິດທຸກທ່ານທີ່ຮັກທີ່ແພງເນາະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈຕະຫຼອດມາ ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີເນາະ. ໄປ ຄລິບນີ້ລາກ່ອນ ພົບກັນຄລິບໜ້າ ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ໂດຍ.